ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเด็กปั้นบาร์ซ่าที่ไม่ได้โตมาจากลามาเซีย โรนัล อเราโฮ ที่ปาเยคาเมืองเล็กๆในบาร์เซโลนาสถานที่อันเงียบสงบยังมีป่าสน ต้นไม้ ธรรมชาติ ลำธารเหมาะแก่การปลีกวิเวก ชายหนุ่มวัย สิบเก้า ปี มักมาผ่อนคลายที่นี่คนเดียว เขาเดินลัดเลาะตามไหล่เขามาจากลามาเซีย และใช้เวลาอยู่ที่นี่เพื่อปรับตัวกับประเทศใหม่ เมืองใหม่ วัฒนธรรมใหม่ อาหารการกินใหม่ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยครับแต่เขาก็ยอมเดินทางข้ามโลกกว่า หกพัน ไมล์มาจากบ้านเกิดเพื่อเหตุผลง่ายๆอย่างเดียว นั่นคือฟุตบอล อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ และอย่าลืมรับชมคลิปพิเศษจากตัวเทพฟุตบอลได้ที่ช่อง YouTube ของตัวเทพฟุตบอลเท่านั้นนะครับนั่นคือช่วงชีวิตหนึ่งของโรนัล อาราโฮ ตอนที่ออกเดินทางจากอุรุกวัยมาใช้ชีวิตในบาร์เซโลนาใหม่ๆ ย้อนไปในวัยเด็กเขาเกิดในครอบครัวของชนชั้นกลางในเมืองริเบลา เมืองชายแดนที่ติดกับประเทศบราซิล ครอบครัวเขาก็มีเชื้อสายบราซิลด้วยครับ นั่นคือเหตุผลที่ชื่อเต็มๆของเขามีคำว่าดาซินวาอยู่ เขาอาจจะไม่ได้เติบโตมาแบบปากกัดตีนถีบเหมือนกับนักฟุตบอลชื่อดังทั่วๆไป พ่อเขาทำงานอนุรักษ์ป่า เข้าป่าไปทีละ สองถึงสาม สัปดาห์ กลับมาบ้านไม่กี่วันแล้วก็ไปใหม่ ส่วนแม่ทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด เขาชอบใช้เวลากับพ่อ เดินทางไปแถบชานเมืองบ้าง เข้าป่าล่าสัตว์บ้าง เป็นความสุขของครอบครัว แต่แม้จะไม่ได้ลำบาก แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวย เงินยังคงเป็นสิ่งจำเป็นขณะที่อาราโฮเองก็มีความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลครับ ที่อุรุกวัย ฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่ง เด็กๆที่นี่ถูกปลูกฝังด้วยเกมลูกหนัง ในฐานะชาติแรกที่เป็นแชมป์โลก อาราโฮฝึกฟุตบอลจากการเป็นนักเตะเยาวชน เล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับทีมท้องถิ่น ก่อนจะข้ามไปเล่นในเมืองหลวงมอนเตวิเดโอให้กับเรนติตัสทีมดิวิชั่นสองของประเทศตอนอายุ สิบเจ็ด ปี และที่นั่นเขาก็ได้เปลี่ยนมาเล่นเป็นกองหลังเป็นครั้งแรกครับ อาราโฮเล่าว่าเขาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนตำแหน่งเล่นเลย จนกระทั่งมาถึงที่นี่ ความสนใจของเขาเปลี่ยนไป จากเดิมมีฮีโร่เป็นโรนัลดินโญ่กลายเป็นชอบกาเลสปูโย ลีโอเฟอร์ดินานด์ จอร์จอชิเอลินี และเลโอนาร์โดบูนุชี ซึ่งเขาก็เหมือนเจอจุดเด่นของตัวเอง รูปร่างที่สูงใหญ่เล่นได้แข็งแกร่ง การเป็นแนวรับคือสิ่งที่เขาตามหา จนกระทั่งได้ย้ายไปอยู่กับบอสตันริเวอร์ทีมในลีกสูงสุด เขาได้โอกาสลงเล่นบ้าง แต่ก็ยังไม่ทันได้เติบโตเป็นตัวหลัก บาร์เซโลนานั้นก็ให้ความสนใจซะก่อน อาราโฮมีแนวคิดอยู่ที่ความมุ่งมั่น ความกล้า และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเลือกเดินทางไปสเปนด้วยตัวคนเดียว แม้ว่าที่นี่จะพูดภาษาสเปนเหมือนที่อุรุกวัย แต่ฟุตบอลที่นี่ไม่ง่ายเลยครับ ประเทศใหม่ สโมสรใหม่ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ใหม่ วิธีการเล่นฟุตบอลก็ไม่เหมือนเดิม อาราโฮบอกว่าที่อุรุกวัยเนี่ยเล่นแบบตรงไปตรงมามากกว่า ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมขึ้นมา หรือไม่ก็ส่งให้กองหลัง ไม่พาบอลออกมานอกกรอบแบบในยุโรปแน่ ที่นี่เราไม่ได้เล่นกันตามเทคนิคเป๊ะๆ ใช่ หน้าที่หลักคือเกมรับนั่นแหละ แต่คุณก็ต้องทำอย่างอื่นด้วย การเล่นมันเปลี่ยนไปมากเลย เขาเริ่มต้นด้วยการอาศัยอยู่ใกล้ๆกับสนามซ้อม และใช้เวลาว่างไปพักผ่อนที่ปาเยคาเพื่อให้สมองเว้นว่างจากฟุตบอลบ้าง เขาเริ่มต้นกับบาร์เซโลนาเบ ได้ซ้อมกับนักเตะเยาวชนคนอื่นๆในลามาเซียด้วยความมุ่งมั่นที่จะเติบโตขึ้นไปอีกเขาบอกว่าผมไม่เคยมีความคิดที่ว่านี่คือบาร์เซโลนานะมันยากเกินไปหรือเปล่าผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยผมคิดเสมอว่าผมจะลงเล่นให้ได้เพื่อนบางคนได้โอกาสลงเล่นบ้างกับทีมชุดใหญ่ซึ่งผมก็คิดว่าผมอยากทำได้บ้างอยากไป pre-season กับทีมผมมุ่งมั่นกับการเล่นในทีมเบเพื่อพิสูจน์ตัวเองสุดท้ายผมก็ได้โอกาสโชคดีที่มันเกิดขึ้นอย่างที่หวังจริงๆเขาขัดเกลาตัวเองอยู่เสมอที่พลาซาเดโตโรสหรือสนามสู้วัวในลามาเซียเขาไปที่นั่นทุกวันไม่เคยพลาดทั้งก่อนซ้อมและหลังซ้อมไปกับโค้ชบ้างไปคนเดียวบ้างสนามสู้วัวเป็นสนามเล็กๆที่มีผนังโลหะติดล้อล้อมรอบเหมือนกรงที่นั่นจะมีไฟสีเขียวสีแดงสัญลักษณ์ซ้ายขวาขึ้นอยู่กับว่าต้องการทำอะไรหลักๆจะเป็นการส่งบอลรับบอลจับบอลด้วยเท้าซ้ายหรือขวาอย่างรวดเร็วนั่นทำให้เขาปรับตัวกับฟุตบอลในยุโรปได้เร็วขึ้นและผลักดันตัวเองมาจนถึงทีมชุดใหญ่เขาได้โอกาสขึ้นมาในทีมชุดใหญ่แบบจริงๆจังๆในยุคของโรนัลด์คูมันในซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเล่นไป สามสิบสาม นัดในทุกรายการครับซีซั่นก่อนก็เป็นตัวหลักมากขึ้นเล่นไป สี่สิบสาม เกมแต่การเข้ามาของชาบี้เฮอร์นันเดสหลายอย่างก็เปลี่ยนไปเพราะฟุตบอลของชาบี้ต่างไปจากสิ่งที่อาราโฮรู้จักชาบี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาราโฮเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดยามไม่มีบอลกับตัวแต่พอมีบอลเขายังต้องปรับปรุงอีกแต่เขาไม่ได้เล่นหาทางออกได้ดีเสมอไปเพราะเขาไม่ได้ฝึกฝนที่นี่มาตั้งแต่เด็กเขาไม่ใช่นักเตะลูกหม้อของเราและไม่ใช่แค่ชาบี้ครับที่พูดมีแฟนบอลจำนวนหนึ่งก็พูดเช่นกันว่าก็ได้แค่นี้แหละเพราะเขาไม่ใช่เด็กมาจากลามาเซียไม่ใช่เด็กที่เติบโตมาจากศูนย์ฝึกของทีมแต่สำหรับอาราโฮไม่ใช่ครับเขาบอกว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่นั่นนานเท่าคนอื่นแต่ที่บาร์เซโลนาเบมันเปลี่ยนแปลงผมผมได้เรียนรู้ปรัชญาของทีมผมได้กินนอนอยู่ที่นั่นที่ลามาเซียผมใช้เวลาที่นั่นแล้วมันช่วยให้ผมเติบโตขึ้นได้มากทีเดียวมันอาจจะเป็นคำพูดที่ชาบี้พูดเพื่อกระตุ้นตัวของอาราโฮก็ได้เพราะสุดท้ายชาบี้ก็ให้โอกาสเขาอยู่ดีแล้วบอกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วครับอาราโฮเล่าให้ฟังว่าผมปรับตัวได้แล้วชาบี้เปลี่ยนกลุ่มซ้อมและผมได้เรียนรู้ปรัชญาต่างๆที่อาจจะหายไปตกหล่นไปบ้างในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาแนะนำผมเราได้ดูวิดีโอด้วยกันเหนือสิ่งอื่นใดมันทำให้ผมมั่นใจขึ้นเขารู้ว่าผมมีศักยภาพยังไงและเชื่อว่าผมจะเล่นได้ความพยายามมันผลิดอกออกผลผมรู้สึกเล่นกับบอลได้สบายขึ้นฟุตบอลของชาบี้ที่นำเข้ามาสู่ทีมคือฟุตบอลที่มี ดี เอ็น เอ ของบาร์เซโลนาเพราะเขาก็โตมาจากลามาเซียเช่นกันดังนั้นคนที่จะอยู่ในทีมเขาจะต้องเข้าใจในปรัชญาและมี ดี เอ็น เอ บาร์เซโลนาอยู่ในตัวและความจริงความเป็นเด็กฝึกในลามาเซียมานานหรือไม่มันไม่สำคัญเพราะเปรดี้ก็ไม่ใช่นักเตะที่มาจากลามาเซียเหมือนกันแต่เขาเป็นอัจฉริยะที่เรียนรู้ได้เร็วขณะที่อาราโฮอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยและเขาก็มาถึงจุดนี้ได้ในที่สุดความมุ่งมั่นพาเขามาถึงจุดที่ชาบี้ให้โอกาสมองหาบางสิ่งที่เขามีและไม่มีในนักเตะของบาร์ซ่าเป็นส่วนเสริมเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างที่อาราโฮบอกครับว่าแม้เขาจะไม่ได้โตมาจากลามาเซียและใช้เวลาในลามาเซียน้อยกว่าคนอื่นๆแต่เขาก็เป็นนักเตะที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่เป็นเยาวชนและเป็นเด็กปั้นที่ทีมนั้นจะภาคภูมิใจ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ